ประกาศ หก ข้อบังคับสายการบินตรวจเอกสารเข้าไทย หนึ่ง พฤษภา ไม่มี Thailand Pass ไม่ให้ขึ้นเครื่องบิน และอาจปรับเรื่องของการต่อเครื่องในประเทศ อันนี้คือเป็นประกาศจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ เพิ่งจะออกมาวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หก ข้อที่บังคับสายการบิน แต่ทีนี้ถ้าเห็นออฟตั้งหัวข้ออันหนึ่งเอาไว้ว่าอาจปรับเรื่องของการต่อเครื่องในประเทศเนี่ย คือเพราะว่ามีคนถามเยอะ รอฟัง รอฟัง น่าแปลกมากที่ไอ้หกข้อเนี่ยไม่ได้มีพูดถึงการต่อเครื่องในประเทศ แต่เอาไปเห็นจากข่าวนี้ ไทยเตรียมปรับมาตรการเดินทางเข้า ลดวงเงินประกันต่อเครื่องไม่ต้องกักตัว อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะว่ามันเป็น ยี่สิบสอง เมษายน <laughs> วันที่เขาประชุม <laughs> แล้วก็ เออ มันบ่ายโมงครึ่งนี้เป็นช่วงเวลาที่ อ่า คุณหมอกำลังจะแถลงพอดีเลยหรือเปล่า ปกติเขาแถลงกี่โมง น่าจะช่วงเวลานี้นะ แล้วหลังจากนั้นไม่ได้มีพูดถึงอีกเลย แล้วก็มีข่าวเดียวด้วยที่พูดถึงเรื่องต่อเครื่องในประเทศไม่ต้องกักตัว ข่าวของที่อื่นก็ไม่เห็นจะพูดถึงเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงจะยังไง ก็คือทุกอัน เอ่อ แล้วก็ที่มาของประกาศก็จะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ข่าวเรื่องอาจปรับเรื่องการต่อเครื่องในประเทศอะไรเนี่ย มันเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน แต่ประกาศที่พูดถึงคือ ยี่สิบหก เมษายน เอ่อ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ย เนี่ย รายงานข่าวจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย แจ้งว่าจะเชิญสายการบินมาทำความเข้าใจระเบียบการเดินทางเข้าประเทศรูปแบบใหม่ ก็คือกรณีที่นักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนครบ ก็จะต่อเครื่องในประเทศได้ทันที โดยไม่ต้องแวะพักเพื่อกักตัว ในข่าวนี้เขาบอกนะ แล้วประกาศหกข้อทำไมไม่พูดถึงล่ะ เพื่อกลับมาเดินทางได้เหมือนกับช่วงที่ยังไม่มีปัญหาโควิด ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ปริมาณการเดินทางเข้าประเทศเพิ่มขึ้น เพราะมีความสะดวกมากขึ้น ส่วนกรณีรับวัคซีนไม่ครบจะต้องกักตัวเหมือนเดิมไม่สามารถต่อเครื่องได้ในทันที เขาเขาคงมีข้อยกเว้นให้กับคนที่ยอมตรวจก่อนเดินทางนั่นแหละ หลังจากวันนั้นเรื่องนี้ก็เงียบหายไป แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วอ่ะมันกั้นไม่ได้อยู่แล้วแหละ ก็ในเมื่อไม่มีการตรวจใดๆใช่ไหมที่อ๊อฟเคยพูดอ่ะ อ่า สมมุติเขาไม่ได้บอกอะไร แต่ว่าในความเป็นจริงคือ ก็เรารับกระเป๋าแล้วก็เดินออกมาได้เลยอยู่แล้ว เอ่อ ฉะนั้นเราก็แค่ว่า อ่ะ ต่อเครื่องใช่ไหม ก็รับกระเป๋าเดินออกมาปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เดินวนกลับเข้าไปใหม่ ก็ได้เหมือนกันไม่ใช่หรือ ถูกไหม ถ้าทำอย่างนี้ยังได้เลย แล้วไอ้เรื่องต่อเครื่องอะไรนี่คือมัน นะ มันไม่ ไม่ต้องปิดกั้นแล้วอะ เพราะของเดิมเขาอ้างว่ามันต้องมีการกักตัว ฉะนั้นมาต่อเครื่องที่ไหนก็จะต้องกักตัวที่นั่น เราจึงไม่สามารถที่จะต่อเครื่องไปจังหวัดอื่นได้ในทันที ยกเว้นแต่ว่าเดือนล่าสุดเขาอนุโลมให้ภูเก็ตกับสมุย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีการกักตัว ฉะนั้นก็ไม่ควรต้องมา เอ่อ มาห้ามเรื่องการต่อเครื่อง แต่ทีนี้คืออะไรอะไรก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ หรืออะไรอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ายังไม่มีราชกิจจานุเบกษาออกมา แล้วก็ถ้าเราเอาชัวร์ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่เขาจะ อ่า ให้ลงทะเบียน Thailand Pass ในแบบใหม่เนี่ย คือหมายถึงว่าเขาไปแก้เรื่องไม่ต้องส่งโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยละมั้ง ว่าเขาจะยังมีคำพูดอะไรอยู่ไหม ก็คือนี่คือหน้าเว็บของ Thailand Pass นะครับ ฉะนั้นถ้าเอาชัวร์ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ย พอเราเข้ามาหน้านี้เป็นหน้าที่เราจะต้องกรอกข้อมูลตามตั๋วเครื่องบินเนี่ยเป็นหน้าแรกสุดเลยนะ เออของการกรอกข้อมูลนะนะ ฉะนั้นมันจะมีตรงเนี้ยที่มันบอกเนี่ยหมายเลขเที่ยวบินเมื่อเดินทางถึงประเทศไทย ณ ตอนนี้ยังเป็นคำพูดเก่าอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนไง เอ่อการเปลี่ยนเครื่องในไทยสามารถทำได้โดยใช้เที่ยวบินซิลรูทเฉพาะไปภูเก็ตและสมุยเท่านั้น ฉะนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยคำพูดนี้จะต้องไม่มี หรือจะต้องมีการเปลี่ยนคำพูดบางอย่างจะต้องไม่ใช่ว่าต่อเครื่องเฉพาะภูเก็ตกับสมุย คือมันจะต้องเปลี่ยนแปลงคำพูดนี้ถึงจะชัวร์ อ่ะแล้วมาถึงตัวประกาศนะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่เขาจะต้องเป็นการบอกสายการบินไง ว่าคุณจะต้องทำตามนี้นะ ถ้าสายการบินไม่ทำสายการบินจะต้องรับผิดชอบ เนี่ยอย่างเช่นว่าเออใครไม่มี คิว อาร์ code แล้วคุณยังบังเอิญรับเขาขึ้นเครื่องเนี่ยนะ ก็สุดท้ายคือสายการบินต้องรับผิดชอบคือส่งเป็นคนส่งกลับ ฉะนั้นสายการบินจะต้องกลัวเรื่องนี้อยู่แล้ว เขามีกฎระเบียบพวกนี้อยู่แล้ว แต่เขาก็ยังนะเอาทุกอย่างคือเอา Thailand Pass ด้วยเนี่ย เอ่อไม่ไม่รู้มันหมายความว่ายังไง เอาเป็นว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ทั้งในเรื่องของการใบตรวจโควิดหรืออะไรพวกเนี้ยเขามีการบังคับอยู่แล้ว ว่าสายการบินจะต้องเช็คว่าเออถ้าตอนตอนที่ยังต้องการใบตรวจโควิดอยู่นะ ก็คือถ้าเกิดว่า มีคนที่ตรวจแล้วเป็นบวก หรือไม่ได้ตรวจโผล่มาเนี่ย สายการบินจะต้องจ่ายต้องชดเชยต้องอะไรพวกเนี้ย เออ มันก็รอบคอบดีอยู่แล้วนะ ฉะนั้นมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรจะต้องมาตรวจใบฉีดวัคซีนหรืออะไรด้วย Thailand Pass ครับ ก็เอาตามประกาศนะครับ ก็คือเนี่ยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ซี เอ เอ ที อ่า ออกประกาศแจ้งสายการบินให้ปฏิบัติตามมาตรการเข้าประเทศใหม่ที่จะเริ่ม หนึ่ง พฤษภาคมนี้ มาดูว่าเขาบอกอะไรสายการบิน ฉะนั้นหมายความว่าสายการบินจะต้องเช็คเรื่องพวกนี้ ชัวร์ๆเราก็จะได้รู้กันล่วงหน้าว่าสายการบินจะดูอะไรบ้าง ก็คือหมายถึงตอนที่เราไป ที่สนามบินนะครับ แล้วเราไปโหลดกระเป๋าใช่ไหม ถ้าเป็นก่อนโควิดเนี่ยเราก็ยื่นแค่พาสปอร์ต แล้วก็อาจจะมีเรื่องของวีซ่าอะไรที่มันติดอยู่ในพาสปอร์ตเท่านั้นเอง แต่ว่าช่วงโควิดนี้ก็คือประกาศพวกนี้เป็นการแบบบังคับให้สายการบินจะต้องเช็คเอกสารอะไรบ้างตามประกาศพวกนี้ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศนักบิน เอ่อ แจ้งสายการบินทั่วโลกถึงมาตรการปรับปรุงล่าสุดในการเดินทางเข้ามายังประเทศไทย จะบังคับใช้ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป เพื่อสร้างความเข้าใจให้สายการบินปฏิบัติตามมาตรการอย่างถูกต้อง นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้รู้ว่าสายการบินเขาจะต้องตรวจอะไร หนึ่ง ผู้โดยสารที่ ได้รับวัคซีนครบแล้ว สามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีการตรวจโควิดใดๆเพิ่มเติม นี่ไง อย่างไรก็ตามแนะนำให้ผู้โดยสารตรวจ เอ ที เค หากมีอาการนะครับ ไม่ใช่ตรวจทุกคน ตรวจ เอ ที เค หากมีอาการ งั้นเขาย้ำแล้วนะ ใครที่บางคนเข้าใจผิดว่าอุ๊ยเข้าไทยยังต้องตรวจโควิดอยู่อะไรเงี้ย นี่ไง สามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีการตรวจโควิดใดๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าการตรวจก่อนเดินทางเนี่ย จะมีสายการบินไหนเขายังบังคับอยู่ไหมเนี่ย เราก็สามารถโชว์ตรงนี้ให้สายการบินเขาดูได้ เอ่อ ตอนนี้เวอร์ชันภาษาอังกฤษยังไม่ออกนะ <laughs> แต่ก็ลองเช็คไปเรื่อยๆแล้วกัน เออ มันมีให้เปลี่ยนภาษาอยู่ในเว็บไซต์ของกรมการบินพลเรือนเนี่ยนะ ตอนนี้ยังเป็นแต่ประกาศภาษาไทยอยู่ เขาต้องมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าต้องให้ต่างประเทศดูนี่ใช่ไหม แต่แค่มันยังไม่ออกมาในวันที่พูดเท่านั้นเอง ก็คือโชว์ให้สายการบินดูได้เลยเนี่ย เข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีการตรวจใดๆ ถ้ากลัวว่าจะสายการบินยังจะให้มีใบตรวจโควิดอยู่เนี่ย ก็ ก็เนี่ยเอาให้เขาดู ทำไมคุณยังจะให้ตรวจอยู่อีก แล้วก็เมื่อกี้คือฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ไม่ต้องตรวจใดๆ ทั้งก่อนเดินทาง ทั้งหลังเข้า แล้วก็ไม่ต้องแม้แต่ เอ ที เค ก็เป็นแค่คำแนะนำเฉยๆ ให้ตรวจ เอ ที เค หากมีอาการ แล้วก็ไม่มีการกักตัว ไม่มีการจองโรงแรมใดๆ สำหรับคนฉีดวัคซีน ส่วนคนไม่ฉีดวัคซีนก็เช่นเดียวกัน แต่มีเงื่อนไขมากกว่า ก็คือผู้โดยสารที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือรับวัคซีนไม่ครบถ้วน สามารถตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง และจะสามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีการตรวจโควิดใดๆเพิ่มเติม เช่นเดียวกับผู้โดยสารที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว หากผู้โดยสารกลุ่มนี้ไม่มีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ จะต้องเข้ากักตัวตามที่เจ้าหน้าที่ด่านกักกันโรคสั่ง และจะต้องทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่สี่ หรือวันที่ห้าของการกักตัว ฉะนั้นถ้าคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนและต้องการสิทธิ์ไม่กักตัวอันเดียวกับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะต้องยอมตรวจโควิดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เป็นแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทางและผลเป็นลบนะครับ แล้วก็ที่ในนี้ไม่ได้บอกคือต้องมาส่งผลใน Thailand Pass อ่า มันมีประกาศอยู่ในที่อื่นอยู่แล้วเรื่อง Thailand Pass ว่าตรวจโควิดก่อน หมายถึงคนไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ แล้วก็ผลเป็นลบแล้วก็มาส่งใน Thailand Pass เท่านั้น แล้วก็ได้ คิว อาร์ ต้องได้ คิว อาร์ Code ทันก่อนเดินทาง เพราะในนี้เขามีพูดถึง คิว อาร์ Code เอาไว้ในข้อสี่ อ๋อ อันนี้ไงพูดถึง Thailand Pass แล้วในข้อสี่ ข้อสาม เอ่อ ผู้โดยสารทุกคน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ผู้โดยสารทุกคนต้องมีประกันสุขภาพคุ้มครองโควิด สิบเก้า หรือจดหมายรับประกันมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เป็นวงเงินคุ้มครองนะครับ ไม่ใช่ราคา ที่ระยะคุ้มครองตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทย ฉะนั้นมันก็ไปตามตั๋วเครื่องบินของเราอะว่าเรา อ่า วันเข้าไทยและวันกลับวันไหนก็คือซื้อประกันให้ครอบคลุม ซึ่งผู้โดยสารสามารถใช้ประกันนี้ในการรักษาโควิด สิบเก้า หากพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อ ก็คือใช้ประกันในประเทศตัวเองได้ แต่ต้องมีระบุวงเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ก็เรื่องประกันนะครับ ก่อนจะตกใจไปมากกว่านี้ เพราะว่านี่คือหน้าที่โชว์อยู่นี่คือหน้าเว็บของ Thailand Pass เองเลย ฉะนั้นถ้ากังวลเรื่องของประกันว่า เอ๊ะทำไมประกันนี้ยังบอกว่าทุกคนต้องมีประกันวะ ก็เนี่ย ตรงเนี้ยนะ วงเนี่ยไอ้ที่พูดถึงประกันเนี่ยนะ หลักฐานประกัน วงเงินขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ วงเล็บสำหรับชาวต่างชาติ ประกันเฉพาะชาวต่างชาติ ก็คือพาสปอร์ตต่างชาตินะครับ ข้อ สี่ ผู้โดยสารจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน หรือผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ และประกันคุ้มครองโควิดในระบบ Thailand Pass ก่อนการเดินทาง เขาอะไม่ยอมระบุว่าเฉพาะชาวต่างชาติ เดี๋ยวคนตรวจเอกสารเดี๋ยวก็งงอีก แต่ส่วนของหลักฐานการฉีดวัคซีน หรือผลตรวจโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็แสดงว่าเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องตรวจนะ ไม่เกี่ยว ถ้าฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องตรวจก่อนเดินทาง แต่ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนถึงจะต้องตรวจ เนี่ยประกันไม่ยอมระบุว่าเฉพาะคนต่างชาติอย่างเดียว ไม่รวมคนไทย แต่ว่าทุกอย่างก็จะต้องส่งหลักฐานใน Thailand Pass ก่อนการเดินทาง และเมื่อเอกสารได้รับการตรวจสอบแล้ว ผู้โดยสารจะได้รับ คิว อาร์ Code เพื่อใช้แสดงต่อสายการบิน หากไม่มี คิว อาร์ Code สายการบินอาจปฏิเสธการรับขนส่งผู้โดยสารได้ ฉะนั้นแสดงว่าทุกคนต้องลงทะเบียน Thailand Pass แล้วถ้าไม่มี คิว อาร์ Code สายการบินก็จะไม่ให้ขึ้นเครื่อง เพราะว่าข้อ ห้า สายการบินจะต้องตรวจสอบเอกสาร ว่าผู้โดยสารมี คิว อาร์ Code จากระบบ Thailand Pass ก่อนรับเป็นผู้โดยสารมากับอากาศยาน หากพบว่าผู้โดยสารมาถึงไทยโดยไม่มี คิว อาร์ Code สายการบินจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบส่งผู้โดยสารกลับประเทศต้นทาง ฉะนั้นเราก็รู้เลยถ้าไม่มี คิว อาร์ Code เขาไม่ให้ขึ้นแน่ๆ แต่สมมติบังเอิญบังเอิญซึ่งจะน้อยมากๆหรืออาจจะแทบไม่มีคือหลุดมาขึ้นเครื่องบินได้โดยไม่มี คิว อาร์ Code เนี่ยนะ สุดท้ายก็จะต้องโดนส่งกลับอยู่ดี ฉะนั้น Thailand Pass เนี่ยคือตัวปัญหาจริงๆ <laughs> เพราะว่าต่อให้มีเอกสารครบแค่ไหนเนี่ยมีวีซ่าแล้วมีอะไรสารพัดแล้วแต่ไม่มี คิว อาร์ Code ก็ไม่ให้เข้า สายการบินจะต้องตรวจ เอ๊ะ อ่านไปแล้วนะ เออเออข้อหก ข้อหก สายสนามบินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินตามมาตรการของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด เช่นการให้สวมหน้ากาก การตรวจสอบอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าหรือออกสถานที่ แสดงว่าเข้าไทยก็ก็ยังคงต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา แล้วก็ ซี เอ เอ ที คือชื่อย่อของหน่วยงานนี้ยังเน้นย้ำและขอความร่วมมือสายการบิน ให้ช่วยตรวจสอบกลั่นกรองเอกสารและเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดตามมาตรการใหม่ ขณะเดียวกันให้สายการบินแจ้งข้อมูลผู้โดยสารให้ครบถ้วนถูกต้องเพื่อให้สามารถเตรียมพร้อมและอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารเข้าประเทศตามมาตรการใหม่ได้อย่างเต็มที่ คือสายการเอาเป็นว่าโยนให้สายการบินหมดเลย ถ้าเช็คไม่ดีก็อ่ะเตรียมส่งกลับเองนะ สรุปว่าสิ่งที่สายการบินจะต้องตรวจตอนที่เราขึ้นเครื่องบินก็คือ คิว อาร์ Code ของ Thailand Pass และเอกสารอื่นเพื่อจะแยกแยกกลุ่มได้ว่าอ่ะ ถ้าฉีดวัคซีนก็ต้องมีใบฉีดวัคซีน นะแต่ว่าไม่ต้องมีใบตรวจโควิดนะถ้าฉีดวัคซีนแล้วแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะต้องมี คิว อาร์ code คือคือต้องมี คิว อาร์ code Thailand Pass ทุกกลุ่มอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็มีเพิ่มคือใบตรวจโควิดไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก แล้วก็ที่แน่ๆคือจะต้องไปส่งผลใน Thailand Pass คือจะต้องตรวจก่อนแล้วค่อยมาลง Thailand Pass แล้วก็จะมีเวลาเหลือแค่ไม่เอ่อวันสองวันที่จะต้องรอ คิว อาร์ code นะครับก็จะต้องลุ้น ครับก็อันนี้คือสรุปว่ายังไงต้องมี คิว อาร์ code Thailand Pass นะไม่ใช่ไม่ลงนะต้องลงทุกคนนะเอ่อฉะนั้น ก็เหลือแต่ Thailand Pass นี่แหละที่ยังคงเป็น ตัวสร้างความยุ่งยากให้กับคนเดินทางอยู่นะครับตอนนี้ก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ